เอาพี่น้องมาเล่นเฮียนน้องกับ เมนูหยังบัดนี้
ต้มอึ่ง
ต้มอึ่งนะว่ามันมืดอะแม่ เอาตักขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งได้แม่มันมืด
ต้มอึ่งเด้อ
อืมต้มอึ่งพี่น้องโอ้ยเอาจักไข่บ่ไข่ปนกันเลยมาเนี่ย
บ่ไข่ดอกก็บ่ให้เอาไข่มาแต่บ่ไข่
เพิ่นบ่บ่มักมีไข่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยคักแท้ว่ะ เอาสู้บ่าวภาพบ่าวหน้ากินมาเลย อืมเดินทางพุ่นก็สิสร้างน้ำหนัก เอา เจ้าอีซัวคือเก่าเนาะแม่
เออ
เออเอาซัวเอา
อันนี้อันหนึ่งเขียดด้วยนี่
หนึ่งเขียดว่าใส่เบิ่งแหน่
หนึ่งมกเขียดอันนี้มกเขียด
เออเปิดให้พี่น้องเบิ่งหน่อย เฮ้ยพี่น้องเอ้ยถึงบ่เห็นก็เห็นแต่ใบตองก็เอาโอเคหนึ่งเขียด
ใจ
จะไก่ไก่ลูก
ไก่ลูก น้ำเอาแล้วแม่จะจมนี่ไปยังไง
อืม จมมา ชั่วเอิ้งพี่น้อง
แล้วแล้ว
บรรยากาศ
เขาผูกแล้ว
ฮะ
ของขวดของเรา
แล้ว
อืม
คอควายเข้านา
เดี๋ยวน้องมดเป็นซีน อ่า เป็นซีนนั่นสัวเด้อพี่น้องเด้อ
พอคนขึงขัง
ขอฝาเนื้อเนื้อ
ฟอฟ้าทนทาน
ทางมา ตั้ง
อืม
พอพานวางตั้ง
จะจะไง
พอฟันสะอาดจัง
ขอโทษไป
อืม เอาสัวไป
ขอโทษไป
เออ
จ้า
มามาคือ
อยากเว้าพี่น้อง
ฮักมามาคือคัก
อันอันหัวนี่จำได้ แต่ว่าปากมันเว้าบ่ออก
เที่ยวอะไร
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อะไร
โลเรือพายไป
<laughs>
ตายแล้ว
อัน
โลลิงไต่ลาว
ความจำนี่จำได้หมดเลยแม่แต่ว่าเพียงแค่ว่าเว้าบ่ออก
โอแหวนลงยา
จะมาเที่ยว
ศาสลาเงียบเหงา
เออ
เราจะเที่ยวแล้ว
ส ศาสลาเงียบเหงาเราเป็นยังอีกเพิ่น
สรศรีหนวดยาว
เออมานานหน่อยยังจัดได้
เราจะมาแล้ว
จอฤาษีหนวดยาว
สอเสือดาวคะนอง
สอเสือดาวนอง
ดาวคะนอง
ดาวคะนอง
หอยหีบใส่ผ้า
รอจุฬาภาพยอง
อะไรอิงออน
ออ่างเนืองนอง
ออ่างเนืองนอง
ฮอนกฮูกตาใหญ่
โต
หอหูตาโต
โอเคพี่น้อง ซีมดูแม่บ้าหน่อย
เปรี้ยวขนาด
เปรี้ยว
ตกใจ
นัวพ่อหรอวะ
พอละ
สุดยอด โอเคเหรอเอามาพี่น้องมาเลย
กราบสวัสดีจ้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
มา
เห็นอยู่บ่สุภาพนะ
สบายดีครับเห็น เห็นเห็นน้องกันหมด
กินนะแม่มันนะ
กินเลยละ
เอาจานมาอีกอันหนึ่ง
นี่เอา
มะนาวใส่ยังบ่
เอามา
สิกินบ่เขา
ทันได้
โอ้ย
กินบ่เนาะ
อืม
กินอึ่งแล้ว
กินกะ จะกินอื่น
กินน้ำ
แซ่บและต้มเปื่อยๆ
เอากินอีกภาคไว้ต้มอึ่งใช้แม่
อื
แต่คำสองคำ
ไข่ให้ข่อยเด้อ
มส้มดีขนาด
เร็ว บ่ได้เอาไข่เลย
ก็เห็นแม่ไข่ตัวหนึ่ง
ผู้นี้เลยว่ากินไข่ เพราะมันเทียบว่ากินบน กินหมูแซลมอนพี่น้อง
กินหมูแซลมอน คางคกกินอึ่ง
อืม
คางคกกินอึ่งแล้วก็กินกบด้วยนะเมื่อเช้านี่กินไปแล้วเด้อ
อืม พี่น้องไอ้ผู้ใดเอาเข่าที่นี่นะ
ข้างคกมันคือข้างคากบ่
จะจะเอาบ่เขา
แม่นแล้ว
บางอันนี้
จะเอาเขาบ่ จะเอาเขาบ่
เอา เอาเขาไปทั้ง
เอามีบ่เขานี่
เอาเอาเขานี่ก็ได้
บ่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 
เขาบอกเอาแล้ว
ใครกินนี่
บอกให้ผมกินนะ
กินอึ่งละ
จะสิตอบเนาะผัวนี่
ครับ
บ่เอากลับไปเก็บรถอด
โอ้ยบ่แม่นมวยไข่วะ
บ่ได้เอาไข่เนาะ
อืม
เอามันมักมวยไข่
เมื่อคืนนี้คือเป็นมอนเห็น
โอ้เปื่อยเลย
เออมักไข่นะ
ข่อยบ่ให้เอาไข่
พอสิเอาแน่จะครึ่งหนึ่ง
อืม อืมแซ่บเหรอ
บ่เพื่อหมู่ผู้เขาอยากไข่จิบิ
เพิ่งกินนะเด้
มันสบายดีบ่เอ้าสบายดีพี่น้อง
อืม เปื่อยคักอะไร มันคือมีจะได้ยังไงเนาะ
ไปซื้ออยู่ตลาดนั้นนะพระเจ้าญาติกันเนาะ ให้ทุ่งเสีย
อยู่ลาวโลละสองร้อยบาทพี่น้อง บางหม่องกับบ่ฮอด
แบบ
โลละร้อยกว่าบาท เขาว่าผัดเผ็ดแซ่บเลยผัดเผ็ดอึ่ง
พระเจ้าเฮ็ดปลาแดกอะไรยังแซ่บ
เคยกินมาผัดเผ็ดอึ่ง
แม่บ่กิน
เพิ่งจะต้มกับปิ้ง
ผัดเผ็ดอึ่งผัดแบบคือกบนั่นแหละ อื
บางมันก็จะเฮ็ดนอดปลาแดกอันนี้เลย
ม
จะเอาเพชรปลาแดกมาน่ะแซ่บเพื่อนเด้อ
นั่นแหละประเด็น
ใส่อีก
อืม
เนี่ย
เจ้าโคราชหลาย ปลาแดกอึ่ง
มันลายลายเป็นเห็ดปลาแดงเนาะ
อืม
เออมีหมดบ่คะแม่ เออจังพอแล้วจังหวะหมด
อยู่ไทยแพงบ่อยู่ไทย
ในวันหกร้อยโลนึง
มันหน้าตาดีก็ได้
อ่างร้อย
กินบ่กินบ่
ก็ตอนนี้เลยทำสอนบ่
อืม
ลงไปตัวมันขายอยู่
บอกกินดอกมันยังปิ้งยัง
บอเราเลือกให้เองบอนี่
บ่เอาบ่เอา
มีอยู่นะตัวไข่นะเฮ้ย
บอส บอประมวล
อันนี้ที่ไข่เฮ้ย
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
ใส่เวลาคือครบเนาะ ครบใส่ลาย
ลิงลี่เนี่ยสังเกตว่ามันสูงขึ้นเลย
สูงโตใหญ่
ประตูใหญ่ขึ้นอยู่เลย
อืม
มันท่วมกันไหม
กินดีอยู่ดีเลย
มันสูงกว่าลุงเบิ้ลอีก
บัวมันจะสูงขึ้นพอมันพอมันแบบสูงอยู่เลย
พอไปก่อน
อืม
ลุงลุงเบิ้ลมันสัตว์เด้
อืม
มันอยู่น้องข่อยพี่นี่นะมันสัตว์
ตัวใหญ่ขึ้น
กินดีอยู่ดี
เอา ไปก่อนพี่น้อง
เอาขี้ยังไม่ได้ละ
ยิ้มเลยนะครับ
ได้รู้ว่าไม่ยัง
เอากินมาแล้วบอกกัน
เขามาคิง
เป็นนางรับพอร์ตให้
มาไหม
เอาน้ำรับขวดได้ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวนะ
แซ่บจะบอกข้าวต้ม
อืม
ร้อยสามต่อหน้าข้าวต้มแซ่บอยู่บ่
นี่ตอนหลายนะมาคนอยู่พี่
บัว
มานั่งไหม
ตัวมันขาย
อืมแซ่บเลย แต่มันขาดผักแพรว
ใจจริงนะ
มันบริเสพมันแพรวเลยมัน
กินมดเป็นโตเลยก็ได้มานั่งแหง่เถอะแต่นอกบ่ใส่อันนี้
หอมนายอ้วน มันหอม
อืมทางยุ่งกับสองคน
แต่กระดูกแข็งใช่เนาะ
หนำเลย
น้ำมัน
ออกมาแล้ว โอ้ มันจะเรียน รถแมคโคร
มันมาขูดแคนเสริมจัน ต้นอะไร
ว่าแซ่บเลยพี่น้องเลย อ้วนให้ลูกไปเนาะ
มันวันดอกพี่รถ กินน่ะมันสมใจมันจะไม่ได้กิน มันไม่ได้มีคู่มือ มันได้กินแต่ช่วงฝนตก
เป็นฤดู
มีมีมี
พอเป็นกล้องนี่
อย่าไปมาลายเด้อบนมีคนกินเขาเด้อ
เพื่อนน่ะก็อุ่นเขาเย็นคือกัน อุ่นข้าวเจ้า
ตีนเต็มติ๊บอยู่ในกล่องนี่กะ
มีงูจริงนะเนาะ
เออ
นั่งเลยแต่
อะไรอย่างเดียวมาหรอก หางูจริงมาต้มทุกการได้กินกับบ้าบ้า
ให้น้องหนูว่า
ลุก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  บ่แม่นแนวนั่ง บ่แม่นแนวนั่งลุกขึ้น
มันจะห้องคนนอกนะ
ลุกขึ้น นี่
โอ้
เฮ็ด
มันมาอยู่จริงมันก็ ต้มทุกการเกิดเนี่ย
เอาออกแล้วมันใช่ห้าของน้องค่ะ
เรียกเรียนนั่นเนี่ย
เก็บเลย
เนาะ
เอาสมัครดึงใครเข้ามา
เออแม่ซื้อให้ใหม่ให้
มันกล้องกันดึงพี่น้อง
กินเกลือกินเกลือ
เดินยี่บ่ละ
กินเกลือ
อยากกินเกลือบอล
ตุ๊กแกบอลไม่ได้ยันตุ๊กแกนะตุ๊กแกดูเลยตุ๊กแกอยู่หลังแอร์น่ะ อืม งูงู อ้างู
กินบนรถ
เห็นไหมอ่ะเอาไม้ไล่ตีมไป ตีงูไป แยกแมนบอดี้ไข่ ดูแมน
อะ
กินกันด้วยเกาน้องแง่ไปเลย
แง่ยัง
มันเอาใส่มัน
โอ้ยังไม่กินเลยเนาะเกี่ยวออกแล้วเนาะ อืมแซ่บเลย น้ำซุปแซ่บเนาะ
อืม
ใบผักติ้ว เปื่อยพร้อม เปื่อยคัก งูงูงู งูงู
ยังบ่นอนบ่สอน
อืมบ่นอน
ผมอยู่
มันใหญ่เลยมันบ่นอนละ
นอนบ่นอนได้
คือตัวน้อยนะ
นมจะใส่นม
เด็กน้อยเริ่มใหญ่เริ่มสี่ปีห้าปีมันก็บ่บ่นอนแล้วบัดนี้กลางเว้นน่ะ
ทิ้งเลยนม
มันอย่ากัดคือเฮา
อืม
ทานมเลย
เอ้าคนเริ่มใหญ่ขึ้นเนาะ
อืม
มันจะลิ้น
เต่าเห็นได้เต่าค่ะให้เกียนเต่าให้แม่เบิ่งดูเต่าทำไงเต่า เห็นเป็นบ่เต่า วาดรูปเต่าก็เป็น
ร้อยเล็บหนึ่งร้อยเล็บแหละ อ๋อ
นอนแล้ว
ยังบ่นอน
ต้องเบิ่งกล้องดูดูด้วยพี่น้อง
อ๋อแซ่บ
เพราะว่ากล้องก็เลยกันนอนเอาเก็บนาทีก่อนพี่น้องเลย แต่เขาไม่ได้กินไข่เลยนะรวมนี้เนาะ <laughs> หนักมุ่นบน
บอลเดี๋ยวเราไข่เออไข่ทำไม
มันสร้างเพื่อหมู่เลยนะคะ
ไอ้ยังขั้นได้กินนั่นอยู่มารอบนี้ไม่ได้กินแค่นั่งวันเลย
ฮะ
โตว่าของแท้นะ
มันก็แซ่บกว่าตัวไข่นะแต่มัน
ยังตัวของแท้
มัน
ตั้งคุกมา
อืม
กินค่ะ
อืม
อือฮึ
มันเป็นนะเป็นอาหารมนุษย์
เขาบ่ย่านกันดอกเขาย่านเบื่อ
บ่ได้
มันต้อง
เบื่อจะบ่
กินบ่
ผู้ต้มอึ่งผู้บนเฮ็ดเป็นนะ
บ่อันนี้เราโตมัน
ขอยคือบ่ตายเลย
เอาผู้ก็เจ้าเฮ็ดเป็นมันจะบ่เป็นหยัง
เคยขอยคือบ่ตายก่อน
เราบ่กินจ้ะ อืม
อืม
กินแล้วก็จะจิตใจ
บ่บ่ได้บ่ต้องบ่เคยกินเกิดมา
มากิน หมาก็กินแล้วมัน
โอ้ยไปวางเลย
ธรรมชาตินาย ไอ้ก็เคยกินเอา
เออพอแล้วพอพอแต่เบิ่งลูกห่วย
อืม
เอานี่แหละ เขาได้นั่งเอาไปอยากลูก
เนาะเรากำลังกิน อืม ตำภูเขาบ่ ไป
อืมกินจนเสียนั่นแหละหากระสิไปเอาเขาปั้น
แซ่บไปเลย
ลองต่อครับ
มีไวไฟน้องอยู่นะก็เลยว่าเงี้ยบ่เป็นหยัง เขาไม่ได้โหลดที่ไวไฟเลย
ตัวน้อยเลย
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะ
แล้วพออีน้องมันตีเนาะ
ก่อนไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวน้อย
กราบสวัสดีจ้า
อยู่ดีมีแห้งลำด้วย